สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวข้าวนะครับ เป็นข้าว 3 ชนิดนะครับ ที่ มีลักษณะสีเหมือนกัน นะครับผม ก็จะมีข้าวลืมผัว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ ข้าวที่นำเข้าจากต่างประเทศ นะครับ มาดูลักษณะทางกายภาพของเมล็ดข้าวก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับผม ครับ ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นข้าวลืมผัวนะครับ เมล็ดจะอ้วนโต นะครับ ตรงกลางเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผม เมล็ดจะ เล็ก นะครับ ด้านขวามือเป็นข้าวนอกนะครับ ข้าวที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ เมล็ดจะสั้นกว่าไรซ์เบอร์รี่ ครับผม แต่ขนาดจะ ใหญ่กว่า ไรซ์เบอร์รี่อยู่นิดนึง นะครับผม อันนี้คือลักษณะ ทางกายภาพนะครับ ภายนอก นะครับ ซูมมาตัวนี้นะครับ หลายๆคนที่ไปซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ สังเกตยังไง ที่จะ รู้ว่าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ของไทยนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นข้าวที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะครับ คือในถุง ให้สังเกตข้าว ที่เป็นข้าวหัก นะครับ ที่อยู่ในถุงหรือว่า เมล็ดข้าวที่มีการถลอกนะครับ ความแตกต่างระหว่างข้าวไรซ์เบอร์รี่ไทยกับ ข้าวที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ให้ดูสีข้างในเมล็ดนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ไทย สีของเมล็ดจะ ออกใส นะครับ จะไม่ใช่สีขุ่น นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้างในเมล็ดสีขุ่นนะครับ ให้สันนิษฐานว่าเป็นข้าวที่นำเข้าจากต่างประเทศ นะครับ สองตัวนี้ผม วางเทียบให้ดูนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ไทยนะครับผม ส่วนด้านขวามือเป็นข้าว ที่นำเข้าจากต่างประเทศ นะครับ สีของเมล็ดก็จะ แตกต่างกันอยู่นะครับ ให้สังเกตให้ดีๆนะครับ หรือว่าสังเกตตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ เมล็ดที่มีการถลอกนะครับ เราจะสังเกตเห็นสีของเมล็ดคือ มีความขุ่น นะครับ ซึ่งแตกต่างจาก ไรซ์เบอร์รี่นะครับ ไรซ์เบอร์รี่จะมีความใสกว่านะครับ